สวัสดีครับ แผ่นดินแม่ เรียบเรียงขึ้นเพื่อธำรงคุณค่าอารยธรรมท้องถิ่น ตอน ฝนลูกปลาเดือนอ้าย บ่าวไข่เส้น เรียบเรียง ชัยวัฒน์ศรีแก้วให้เสียงอ่าน เดือนอ้าย ข้าวอวบเขียวขจี ในนายังคงมีน้ำที่เหลือมาตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองปริ่มคันนา ช่วงนี้ฝนลูกปลาเริ่มตก ข้าพเจ้าซึ่งตอนนั้นยังอายุไม่ครบเกณฑ์ประถมศึกษา ถามแม่ว่า ทำไมเขาจึงเรียกฝนลูกปลา ใจหนึ่งก็แอบคิดไปเองว่าฝนที่ตกลงมาคงไม่ใช่เป็นน้ำ แต่มันน่าจะเป็นลูกปลาตัวเล็กๆ แม่บอกว่าที่เรียกว่าฝนลูกปลาก็เพราะว่าระยะนี้แม่ปลาชนิดต่างๆกำลังมีลูกปลาตัวอ่อนๆ ด้วยความไร้เดียงสาของลูกปลาเหล่านั้น จึงเที่ยวว่ายน้ำเล่นกันเป็นฝูงๆ โดยมิได้หวาดหวั่นต่อภัยอันตราย มันกลับสนุกสนานมากขึ้นเมื่อเวลาฝนตก น้ำในนาล้นเอ่อและไหลไปยังบิ่ง หรือกระทงนาที่ต่ำกว่า มันก็จะพากันว่ายไปตามน้ำที่ไหล ข้าพเจ้าจึงรู้ว่าฝนลูกปลาก็คือฝนที่ตกในระยะที่ลูกปลานานาพันธุ์กำลังชุกชุมนั่นเอง ฝนลูกปลามีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับฝนธรรมดาก็คือ มันจะตกลงมาโดยที่ไม่ได้ตั้งค้าว ช่วงเวลาในการตกเป็นเวลาช่วงสั้นๆ ประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วก็ผ่านไปเหมือนลมพัด เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนัก ก็จะตกลงมาอย่างเดิมอีก เม็ดฝนโตถ้าถูกศีรษะหรือใบหน้าจะรู้สึกเจ็บ ฝนออกขึ้นแล้ว แม่มองท้องฟ้าทางทิศตะวันออก ท่านบอกว่าถ้าฝนออกขึ้นหรือตั้งค้าวหรือก่อตัวทีไร ฝนจะตกติดต่อกันหลายหลายวัน ชาวบ้านเรียกว่าฝนผ้า หรือน้ำผ้า ที่จริงฝนออกเริ่มตกมาตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้ว และก็ทิ้งช่วงไป มาตกอีกครั้งในเดือนอ้าย ฝนออก เป็นฝนที่ตกประมาณเดือนสิบสอง ก้อนเมฆจะขึ้นหรือตั้งค้าวหรือก่อตัวมาทางทิศตะวันออก หรือทะเลอ่าวไทย หรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนเมฆที่ก่อตัวขึ้นทางทิศตะวันตก ในระหว่างเดือนเจ็ดถึงเดือนแปด ฝนที่ตกลงมาในระยะนี้เรียกว่าฝนพลัด หรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ระยะนี้พ่อตัดไม้ไผ่มาจากป่ายางพารา มาจักเป็นตอกไว้ตั้งแต่ตอนกลางวัน พอตกกลางคืนพ่อจะจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซ และนั่งสานอุปกรณ์สำหรับจับปลา เช่น ซ่อน เจ้ย ตะข้อง เบ็ดตก เบ็ดธง และเครื่องมือสำหรับจับปลาอีกหลายชนิดอย่างขยันขันแข็ง ข้าพเจ้าชอบคืนฝนตก เพราะว่าอากาศเย็นนอนคลุมโปงอบอุ่นสบาย มีความสุขทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงฝนตกกระทบหลังคาดังพรึบๆ ฝนมีประโยชน์มหาศาล ทำให้ข้าวในนาเจริญงอกงาม ทำให้พืชพันธุ์ชนิดต่างๆ สดชื่น ใบเขียวชอุ่มไหวริกๆอย่างลิงโลด น้ำฝนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของปลาน้ำจืดหลากชนิด ที่ล้วนแต่เป็นอาหารของเรา น้ำท่วมแต่ไม่มีภัย การที่น้ำเอ่อล้นมาจากลำคลองและไหลไปทั่วทุ่งทั่วดอน จนมองไปทางไหนก็เห็นแต่ผืนน้ำ ในน้ำนั้นมีปลาดุกปลาช่อนปลาหมอและปลาน้ำจืดอื่นๆอีกมากมาย ณ ที่นั้นจึงมีประโยชน์ แม่ขยันทำมาหากินไม่แพ้พ่อ แม้ฝนจะตกเทกระหน่ำตลอดทั้งวัน แม่ก็มิได้นั่งคุดคู้อยู่ในบ้าน ยังคงออกไปทำงานท่ามกลางสายฝน ไม่เกรงกลัวความหนาวเย็นและเหน็ดเหนื่อย อาจเป็นเพราะว่าแม่ต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวและชีวิตลูกๆก็ได้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนและลมกรรโชกมาตลอดทั้งวัน น้ำเริ่มเต็มแอ่ง เต็มปลัก เต็มคูใกล้บ้าน แล้วก็เอ่อล้นไหลหลากไปทั่วบริเวณ จนดูขาวโพลนไปทั่ว ถ้าฝนตกตลอดคืน ต่อเช้า ปลาลง แม่เปรยกับข้าพเจ้า ขณะที่กำลังจูงวัวเข้าคอก ท่ามกลางสายฝน คำว่าต่อเช้าก็คือพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าดีใจที่แม่บอกว่าปลาลง ปลาลงก็คือปลาน้ำจืดจำนวนมาก ว่ายน้ำไปตามช่องน้ำที่ไหลในฤดูน้ำหลาก หรือฝนพร่า เพราะทุกปีที่ปลาลงแม่จะชวนข้าพเจ้าไปสุปลา ซึ่งเป็นวิธีการจับปลาน้ำจืดวิธีหนึ่งในหน้าน้ำหลาก หรือฝนพร่าและมีปลาลง โดยใช้เจ้ย คือตะแกรงไปรองที่ช่องน้ำแคบๆ ปลาก็จะไหลไปติดอยู่ที่ก้นเจ้ย เช้าตรู่ของวันใหม่ ฝนยังตกหนัก น้ำเริ่มนอง ล้นท่วมมากกว่าวันก่อน ข้าพเจ้าหิ้วตะข้อง เจ้ย ใบใหม่ที่พ่อเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน เดินตามหลังแม่ด้วยหัวใจที่จดจ่ออยู่ที่ฝูงปลากลางทุ่งนา จนลืมน้ำหนักของสิ่งของที่อยู่ในมือ และความเหน็ดเหนื่อยเสียสนิท ข้าวเขียวขจีตลอดทุ่ง เสียงน้ำไหลโพลงโพลง คันนาหลายแห่งถูกน้ำท่วม และไหลลงสู่ที่ต่ำดังโกรกโกรก ชาวนาชายหญิงและเด็กสองสามคนมองเห็นอยู่รำไรรำไรกลางทุ่งกว้างด้วยจุดประสงค์เดียวกัน แม่ตัดกิ่งมังเรและกิ่งไม้อื่นๆที่มีใบมากๆอีกหลายชนิด หอบมาพะรุงพะรังเต็มหอบ แม่เดินไปหาทำเลที่เหมาะตรงคันนาที่มีน้ำปริมๆตลอดทั้งคันนา แม่ใช้จอบที่เตรียมมาขุดแซะดินบนคันนาให้เป็นช่องขนาดเล็กกว่าปากเจ้ย แล้วน้ำก็จะไหลจากบิ้งหรือกระทงนาที่มีระดับน้ำสูงผ่านช่องลงสู่บิ้งที่มีระดับน้ำต่ำกว่าด้วยกระแสเชี่ยวกราก แม่ใช้พร้าตัดกิ่งไม้ขนาดเท่าหัวแม่เท้าสองอัน ยาวประมาณแขนข้าพเจ้า ปักลงที่ปากช่องน้ำไหลในนาบิ้งที่มีระดับน้ำต่ำกว่าทั้งสองอัน เอาก้นเจ้ยพิงไว้กับไม้ หันปากเจ้ยสวนกระแสน้ำที่ไหล โดยให้ปากเจ้ยเอียงพอที่จะรองรับปลาที่ว่ายลงมาทางช่องน้ำ ข้าพเจ้าช่วยแม่เอากิ่งไม้ที่มีใบดกๆ หลายชนิดที่เตรียมไว้ไปปักบริเวณช่องน้ำไหล จนเป็นซุ้มร่มครึ้ม ปลามันชอบที่สุขสบายเหมือนคน แม่บอกขณะที่กำลังช่วยกันปักซุ้มไม้ แม่และข้าพเจ้าเฝ้ายืนดูฝูงปลาต่างๆ เช่น ปลาขาวคือปลาตะเพียนขาว ปลาเมียงคือปลาตะเพียนแดง ปลากระดี ปลาซิว ปลาหมอ ปลาขอ ซึ่งมีลักษณะคล้ายปลาหลดแต่ตัวเล็กกว่า ปลาหลด ปลากริม และอื่นๆ ที่มาออกันที่ซุ้มไม้ที่เราปัก แล้วก็ว่ายหลงทางช่องน้ำไหล ไปติดอยู่ที่ก้นเจ้ยเป็นฝูงๆ แม่ยกเจ้ยขึ้นมาแต่ละครั้งก็จะได้ปลาชนิดต่างๆ นับสิบนับร้อย ยื่นให้ข้าพเจ้าเทใส่ตะข้อง แล้วนำเจ้ยไปพิงไว้ที่เดิมอีก ปลาพวกนี้มันโง่จริงๆ ข้าพเจ้าพูดกับแม่เมื่อเห็นฝูงปลาทยอยลงเจ้ยฝูงแล้วฝูงเล่า ปลามันเป็นสัตว์ มันไม่มีความคิดเหมือนคน มันจึงมาให้เราจับเอาง่ายๆ แม่บอกข้าพเจ้า เมื่อได้ปลามากพอสมควร แม่ก็ชวนข้าพเจ้ากลับบ้าน ก่อนกลับเราช่วยกันถมช่องน้ำให้คันนาอยู่ในสภาพเดิม เราช่วยกันเก็บสัมภาระ แม่แบกจอบและพร้า ข้าพเจ้าหิ้วตะข้องใส่ปลาและเจ้ยเดินตามหลัง แกงส้มปลาสดใส่ทางบอนกำลังเดือดพล่าน โชยกลิ่นหอมตลบ แม่ตักแกงที่สุกใหม่ๆ ใส่ถ้วยตราไก่ เรียงรายไว้หลายถ้วย เพื่อเผื่อแผ่เพื่อนบ้านใกล้เคียง เรื่องนี้เป็นหน้าที่ประจำของข้าพเจ้า ที่จะต้องทำหน้าที่สื่อสารมวลชน นำไปแจกจ่าย และสิ่งที่แม่ไม่เคยลืมคือ ต้องตักใส่สำรับเพื่อนำไปถวายพระในตอนเพล การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคุณสมบัติของคนดีนะลูก การทำบุญทำทานช่วยให้จิตใจเราสบาย พ่อบอกข้าพเจ้าหลังจากที่กลับจากการทำหน้าที่ส่งแกงส้มแก่เพื่อนบ้าน พ่อแม่ลูก นั่งล้อมวงกินข้าวสวยร้อนๆ กับแกงส้มปลาสด ใส่ทางบอนที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงอย่างอร็ดอร่อยและเต็มเปี่ยมด้วยความสุข จบแผ่นดินแม่ตอนฝนลูกปลาเดือนอ้าย สวัสดีครับ